กระเป๋าทรงหมอนหนังท้องจระเข้แท้ค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งงานแฟชั่นที่สวยเป็นอมตะตลอดกาลนะคะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีแดงไวน์พี่ๆค่ะ สวยงดงามสะดุดตาแล้วก็หรูหราไม่แพ้ใคร เอาเป็นว่าเอาไปถือกระทบไหล่ผู้นำระดับโลกได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ ใบนี้ขนาดความกว้าง 9 นิ้ว สูง 7 นิ้วหนา 6 นิ้ว สีแดงไวน์ผลิตจากหนังท้องจระเข้นะคะ งานคุณภาพหลักหมื่น แล้วงานตัวนี้พี่ๆค่ะ ไม่ใช่หลักหมื่นธรรมดาหลายหมื่นบาทเลยอะแล้วน้องเอ๋จัดให้นะคะในราคาพิเศษเพียงใบละ 6,900 บาทเท่านั้น สีแดงไวน์สวยและฉ่ำมากพี่ๆค่ะ ท้องจระเข้งานย้อมสีสวย แล้วคัดเกรดพิเศษอะคัดแบบหนังสวยพิเศษ ลายตารางสวย หนังสวยพิเศษคือแบบแผลลึกแผลยาวไม่มีสวยและดูดีมาก สุดยอดมากค่ะ ดูก้นกระเป๋านะคะ เห็นไหมคะพี่ๆค่ะ เห็นอย่างนี้นะ รุ่นเนี้ยจุของได้เยอะเลย กระเป๋าตังยาวข้าวของเครื่องใช้ของแบบที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะคือใส่ได้สบายเลยนะคะ งานตัวนี้นะพี่ๆหนังท้องจระเข้เนี่ย มองภาพรวมราคาทั่วโลก ไม่ต่ำกว่าใบที่ต้องมี 4-5 หมื่นบาทอย่างแน่นอน ราคาที่พี่ๆได้จากน้องเอ๋ไปนะ 6,900 บาท อันนี้คือราคาสุดแสนพิเศษและพิเศษที่สุด ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพแล้วทักแชทมาได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินนะคะ แจ้งได้เลยค่ะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิป เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยจ้ะ มาต่อกันที่สีเขียว olive ค่ะ หนังสวยแล้วก็เงางามมากพี่ๆค่ะ จะใส่สายสะพายหรือไม่ใส่ก็ได้ รุ่นนี้ถือยังไงก็สวย เข้าได้กับทุกชุด เป็นรุ่นแฟชั่นอมตะตลอดกาล ซึ่งกระเป๋าทรงหมอนเนี่ยพี่ๆค่ะ ดาราเซเลบบุคคลระดับโลกอย่างน้องลิซ่าเนี่ยถือกระเป๋าทรงนี้บ่อยมากเลย น้องแบมแบมและอีกหลายท่านเลย บุคคลระดับโลกเลยนะคะ ที่ถือกระเป๋ารุ่นนี้ทรงนี้นะคะ แต่ของหน่วยเนี่ยสุดแสนพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าผลิตจากหนังท้องจระเข้ใส่หนังท้องจระเข้แท้ๆให้เลย 6,900 บาทเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นราคาที่สุดแสนพิเศษแบบหาที่ไหนไม่ได้พี่ๆดูหนังใกล้ๆนะคะ ว่าสวยแบบ พิเศษขนาดไหน ด้านหน้าด้านหลังดูด้านข้างดูก้นกระเป๋านะคะแต่สำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะน้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะน้องเอ๋ใจดีมากนะคะ ยินดีรับใช้พี่ๆทุกๆท่านนะคะ ดูด้านในสีเขียว olive ค่ะ เห็นไหมคะหนังด้านในสวย หนังด้านนอกสวย ย้ำเลยนะคะพี่ๆกระเป๋าหนังจระเข้แท้ตัวหนึ่งอะนะ กว่าจะได้กระเป๋าใบหนึ่งนะคะ ไม่ต่ำกว่า 4 ปี ค่าเลี้ยงดูค่าอาหารนี่เกินหลักหมื่นไปแล้ว ต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยเกินหลักหมื่นไปแล้วนะคะพี่ๆค่ะใบนี้เป็นสีเขียวมรกต สวยมากพี่ๆค่ะ ดูความงดงาม หนังย้อม สีสวยซึมลึกมีความฉ่ำในเรื่องของสีมีความเงาในตัวหนังความสวยพิเศษ ในการคัดเลือกหนังที่สวยพิเศษมาผลิตให้กับพี่ๆ ดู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 หูยพี่ๆค่ะคุ้มค่าเหลือเกิน 6,900 บาทเท่านั้นนะคะ รูดซิปไว้ด้วยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ด้านใน สีเขียวมรกต งดงามที่สุดเงางามแวววาวมากพี่ๆค่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนี่ยพี่ๆดูอย่างนี้เลยเห็นไหมส่องให้ดูอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ จะได้เห็นว่างานสวยคุณภาพคัดเกรดพิเศษหนังเกรด A บวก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 อ่ะเดี๋ยวจะถือให้ดูพร้อมกันทั้ง 3 สี มีเขียวมรกตนะคะ แล้วก็มีเขียวโอลีฟ สวยมาก แล้วก็มีสีแดงไวน์ค่ะ เนี่ยกระเป๋าหนังจระเข้แท้นะคะ ทรงหมอน ราคา 6,900 บาท สวยพิเศษเลย สวยพิเศษสุดๆ ด้วยคุ้มค่าที่สุดงานแฟชั่นอมตะ รุ่นนี้ถือไปอีก 10 ปี 20 ปีก็ยังสวยอยู่ ชอบใบไหนก็ทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ